ก็สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปปิดร้านนะคะเนาะนาคก็เอาเอ่อสินค้าในร้านนะคะ คือมานำเสนอนะคะ อ่า อยู่ด้านหน้าของนาคนี่นะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คือจะเป็นมีดนะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะให้ดูนะคะคือ มีดอะไรทำไมถึงยาว <laughs> คือจริงๆแล้วนะคะ คือมีดรุ่นนี้คือแต่ก่อนนี้นะคะ คือจะเป็นอะไรที่แบบว่า อ่าจะมี จะมีคนเขามาสั่งนาคนะคะเนาะนาคก็สั่งมานะคะเนาะอันนี้นะคะคือนาคสั่งมาจากอยุธยานะคะ นาคสั่งเขาตีนะคะ แต่เขาบอกว่า คือตอนนั้นน่ะนาคสั่งนะคะ คือมันจะมีมีดเดินป่า แล้วก็มีดอ่าอันนี้เขาเรียกว่าสปาร์ต้านะคะเนาะ แต่รถคันที่มาส่งนาคนะคะ ก็คือเขามาจากอยุธยา แต่มีดเดินป่าที่นาคสั่งมาเนี่ยก็เป็นของอยุธยานะคะ แต่อ่ามีดสปาร์ต้านี่นะคะ นาคไม่แน่ใจนะคะว่า จะเป็นอยุธยาตีหรือจะเป็นของจังหวัดไหนนะคะเนาะ นาคไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าคือ อ่าคนที่ส่งวันนั้นนะคะเขาก็ คือบอกนาคอยู่แต่นาคจำไม่ได้นะคะ แต่นาคจำไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่มาดูนะคะ เดี๋ยวนาคจะหยิบขึ้นให้ดูนะคะ ว่ามีดอ่าสปาร์ต้าอันเนี้ยคือมันเป็นแบบไหนจริงๆอะนาครู้ คือเขาก็บอกนาคมาหลายอย่างนะคะเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆพี่มาดูนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดู มันเป็นเป็นมีดสปาร์ต้านะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยเพื่อนๆพี่ดู แต่ถามว่าเป็นเหล็กอะไรน่ะ คนที่มาส่งอ่ะ เขาบอกว่าเหล็กน้ำพี มันจะมีเหล็กน้ำพีแล้วก็เป็นเนื้อเหล็กนะคะ เหล็กน้ำพีแล้วก็เป็นเนื้อเหล็ก แต่ถามว่านาคดูเป็นไหมนาคดูไม่เป็นนะคะเนาะนอกจากว่าลูกค้าที่มาซื้อคือเขาจะดูเอง แต่เหล็กน้ำพีนี่ เดี๋ยวนะคะ เหล็กน้ำพีน่าน่าจะขายไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ อืม อันนี้ก็เหมือนกัน ถ้าเหล็กน้ำพีเนี่ยคือมันจะราคานะคะ ราคา ราคาคือจะถูก เดี๋ยวนะคะ ถ้าเป็นเนื้อเหล็ก ถ้าเป็นเนื้อเหล็กราคาจะถูกกว่า แต่ถ้าเป็นเนื้อน้ำพีก็จะแพงกว่านะคะเนาะเนี่ยค่ะ เนี่ย คืออันนี้มีลูกค้าสั่งนาคนะคะเนาะ คือมีลูกค้าสั่งนาคนะคะ นาคถึงได้สั่งมาขายนะคะเนาะ คือ ถ้าพูดถึงเรื่องสมัยแต่ก่อนนะคะ คือสมัยแต่ก่อนน่ะคือขายดี แต่พอมาถึงยุคนี้นะคะ ยุคนี้สมัยนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นสินค้าตัวนี้นะคะ ก็คือทางร้านนาคอ่ะ อ่าจะขายแบบว่า นานๆนะคะ นานๆนานๆได้ขายทีนึงนะคะ อันนี้นานๆได้ขายทีนึง นอกจากว่าคนที่เขาจะใช้จริงๆนะคะ เขาก็จะซื้อไปแล้วเขาก็จะตัดตัดปลายออกเลยนะคะ ใช่ คนที่เขาเดินป่านะคะ คือคือเขาอยากได้เหล็กนะคะ คือเขาอยากได้เหล็ก เขาซื้อไปเนี่ย คือนาคเคยถามอยู่คนนึงนะคะ เขาซื้อไปเสร็จเขาตัดออกเลย เขาจะเอาความยาวเท่าไหร่คือเขาตัดออก แล้วตรงที่ตัดนี่นะคะ เขาก็ได้มีดอีกเล่มหนึ่ง ในในหนึ่งเล่มนะคะ เขาก็จะตัดออก เขาจะทำมีดเป็นสองเล่ม เนี่ยค่ะ แต่ถ้ายาวในลักษณะอย่างนี้นะคะ สปาร์ต้าในลักษณะอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ย คือมันจะเป็นอะไรที่แบบว่าขายยากนะคะ แต่นาคก็อยากเอามาลงให้เพื่อนๆพี่ๆดูนะคะเนาะ คือสมัยแต่ก่อนน่ะ คือมันมันท็อปฮิตมาก มันมันแบบว่าขายดีมากๆอ่ะ คือเดือนหนึ่งเนี่ยนาคขายไม่รู้ว่ากี่เล่มเป็นกี่เล่มนะคะ เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือจะเป็นลายนะคะ จะเป็นลายนะคะ เพื่อนๆพี่ดู สมัยแต่ก่อนขายดีนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือนานๆนะคะ นานๆก็จะขายได้ทีนึง นอกจากว่าคนที่เขาอยากได้ อยากได้แบบว่ามิอยากได้เหล็กเหล็กมีดอ่ะ ใช่ เขาก็จะเอาไปตัดนะคะ จะเอาไปตัดลักษณะอย่างนี้ แล้วตรงนี้มาถึงตรงนี้เขาก็จะได้มีดสั้นอีกหนึ่งเล่ม คือมีดนี้นะคะ ก็คือมันเป็นมีดสปาร์ต้านะคะ จะเป็นมีดสปาร์ต้าเนี่ยค่ะ เพื่อนๆพี่ดู มันจะยาวนะคะ มีดรุ่นนี้คือจะยาว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าคนเดินป่า หรือว่าคนที่ว่าเขาใช้จริงๆอ่ะเขาเห็นน่ะ เขาก็ซื้อนะคะ แต่เขาจะเอาไปให้ช่างตัด ช่างตัดแล้วเขาก็จะเจียเจียตรงหัวใหม่ แล้วตรงที่ตัดออกเขาก็จะได้มีดอีกเล่มหนึ่งนะคะ เนาะ เนี่ย เนี่ยค่ะ คือแต่ก่อนนี้คือท็อปฮิตมากเลยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยจะเป็นสินค้าที่แบบว่า ขายดีอันดับต้นๆเลยนะคะ จะเป็นสินค้าที่แบบว่าขายดีอันดับต้นๆเลยนะ แต่คือตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็นานๆที แล้วอันนี้นะคะอันนี้ของเขาก็คือจะเป็นปลอก เนี่ยค่ะ อันนี้ของเขาคือจะเป็นปลอกหนังนะคะ แต่ที่นาคสั่งมาขายเนี่ยคือมีลูกค้าสั่งนาคนะคะ นาคไม่ได้สั่งเองนะคะเนาะ คือมีลูกค้าเอาแบบมาให้นาคนะคะ แล้วนาคก็โทรสั่งแล้วเขาก็ อ่ามาส่งที่ร้านนะคะเนาะคือแต่ก่อนเนี่ยคือเดือนเดือนหนึ่งนะคะหน้าขายได้เนี่ยไม่ใช่น้อยเล่มนะคะ แต่พอมาตอนนี้ ตอนนี้ยุคนี้นะคะก็คือนานๆนะคะนานๆถึงจะได้หนึ่งเล่มแต่ที่นาคอยากเอามาให้ได้ได้ดูเนี่ยคือว่า อ่ามันยังมีหลงเหลืออยู่ที่ร้านนาคอยู่นะคะ <laughs> มันยังมีหลงเหลืออยู่ที่ร้านนาคอยู่แต่ถ้าคนเขาเห็นเนี่ยถ้าคนเขาชอบเขาก็ซื้อนะคะ อันนี้นาคก็ขายอยู่พันกว่าบาท เนี่ยค่ะเล่มนี้เล่มนี้นาคก็ขายอยู่พันกว่าบาท แต่ส่วนมากแล้วนะคะที่คนเขาเอาไปเนี่ยส่วนมากเขาจะไปตัด เอาไปตัดแล้วก็แบ่งเป็นเป็นเป็นสองเป็นสองเอ่อเล่มนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเนี่ยค่ะ เนี่ยมันจะเป็นลายสวยนะคะ เนี่ยจะเป็นลายสวยมาก เนี่ยค่ะ เป็นลายลายที่สวยนะคะ ปอกเขาก็เป็นปอกหนังเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวลายเดี๋ยวนาคจะให้ดูใกล้ๆนะคะว่าลายของเขาเป็นไง แต่ถ้านาคจำไม่ผิดนะคะมันจะมีเหล็กกับเหล็กน้ำพีมันจะมีสองแบบแต่เหล็กอะราคามันจะถูกกว่านี้ แต่น้ำพีก็คือราคาที่นาคบอกนะคะเนาะแต่ถามว่า นาคดูเป็นไหมนาคดูไม่เป็นนะคะใช่นาคดูไม่เป็นว่าอันไหนน้ำพีหรือไม่น้ำพี หรือเขาจะหลอกนาคอันนั้นนาคก็ไม่แน่ใจนะคะเนาะแต่คือนาคก็อยากเอามาลงให้ดูนะคะเนาะคือมันเป็นอีกหนึ่งสินค้านะคะ เป็นอีกหนึ่งสินค้าของทางร้านนะคะคือแต่ก่อนเนี่ยคือท็อปฮิตมาก แต่ก่อนเนี่ยคือ คือเดือนเดือนหนึ่งอ่ะหน้าขายขายได้ไม่ใช่น้อยเล่มนะคะเดือนเดือนหนึ่งเนี่ย แต่พอมายุคนี้สมัยนี้คือถ้าเป็นมีดรุ่นนี้ก็คือก็ คือมันก็จะลดลดลงมาหน่อยนอกจากว่าคนที่เขาจำเป็นที่จะต้องใช้จริงๆ แล้วเขาชอบจริงๆแล้วเขาก็เอาไปตัดนะคะ เขาก็เอาไปตัดแบ่งเพราะว่าถ้าไปในลักษณะอย่างเงี้ยคือมันจะยาวเกินนะคะเนาะแต่บางคนก็ซื้อนะคะ บางคนเขาก็ ซื้อไปแก้บนมีอยู่เจ้าหนึ่งนะคะที่เขาซื้อไปแก้บนน่าจะแก้บนพ่อตากหรือ อะไรสักอย่างนี่แหละ แต่ตอนแรกก็คือเขาหาไม่ได้นะคะแต่เขาอยากได้เหล็กอยากได้เหล็กแต่ไม่อยากได้แบบว่า อ่าไม้ที่เขาขายทั่วไปนะคะแบบเอาของแบบว่าไม้ไปแก้บนเนี้ยเขาอยากได้อย่างนี้เลย แล้วเขาก็มาเจอนะคะที่ร้านหน้าเขาก็ซื้อไปเลยเนี่ยค่ะ อันนี้นาคก็เอามาลงให้ได้ดูนะคะเนาะ คือจะเป็นลักษณะนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวนาคจะยกให้ดูเนาะ คือถามว่าโอเคไหม คือก็คมนะคะเนี่ยค่ะ เป็นสินค้าที่ท็อปฮิตสมัยแต่ก่อนนะคะ แต่ก่อนขายดี แต่ตอนนี้ก็คือนานๆนานๆก็คือมามาทีหนึ่งนะคะ นานๆก็จะมีลูกค้ามาซื้อทีหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้นาคก็เอามาให้ได้ชมนะคะเนาะเดี๋ยวนาคจะให้ดูลายใกล้ๆนะคะ ว่าลายเขาแบบไหน เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยว นาคดูไม่เป็นหรอกค่ะว่าน้ำพีหรือไม่น้ำพีแต่นาคส่วนมากที่นาคขายนะคะ นาคจะขายตามราคา ตามราคานะคะเนาะก็คือแพงก็คือขายแพงถูกก็คือขายถูกแค่นั้น แต่ถ้าเป็นเนื้อเหล็กเนี่ยถามว่าดีไหมจากที่นาคถามลูกค้านะคะ ลูกค้าบอกว่าเหล็กดี แต่คือ เขาเอาไปใช้งานโดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวนาคจะให้ดูใกล้ๆนะคะเนาะแต่สองอันนี้นาคไม่ได้แกะนะคะ นาคแกะแค่สองอันนี้ เดี๋ยวนาคจะเอามาซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่ค่ะ คือถามว่าโอเคไหมคือมันก็โอเคนะคะ เดี๋ยวนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ย แต่สองอันนี้นาคนาคไม่ได้แกะออกนะคะ เพราะว่านาคห่อไว้แล้ว แต่นาคแกะให้ดูสองอันนี้นะคะ ถามว่ายาวไหมยาวนะคะ เป็นเป็นมีดที่ยาว เป็นมีดสปาร์ต้านะคะ เนี่ยค่ะ เป็นมีดสปาร์ต้า แต่ก่อนขายดีนะคะ แต่ตอนนี้คือนานๆนานๆนานๆเล่มนะคะเนาะก็คือไม่ ไม่ได้บ่อยขายบ่อยนะคะเนาะคือนานๆเล่มนี่ค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปนี้เนาะนาคก็เอามีดอ่าที่ว่า ขายดีในสมัยแต่ก่อนนะคะ คือมาลงให้ได้ได้ดูแล้วก็ได้ชมกันนะคะ ถ้ายังไงคลิปนี้นะคะ นาคก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะคะ คือกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นแรงใจแล้วก็ ฝากเพจแล้วก็เฟซด้วยนะคะ ในเพจในเฟซก็เป็นสินค้าที่ร้านลงสำหรับคลิปนี้นะคะ นาคก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ก็สวัสดีนะคะ